สวัสดีครับ วันพฤหัสที่ 6 มีนา 68 แน่นอนครับ เรื่องของสงครามการค้าจะเป็นหัวข้อใหญ่ของโลกทั่วโลก และทุกๆรัฐบาลและแม้แต่ Central Bank ที่จะกำหนดเรื่องของอัตราดอกเบี้ย ที่จะทำให้ foreign investment เข้าในประเทศอย่างไรเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ให้หยุดชะงักลงไป เพราะสงครามการค้ารอบนี้ทำทุกอย่างทุกขั้นตอนสุดท้ายแล้วของเม็กซิโกกับแคนาดาทรัมป์ก็ได้ผ่อนปลนไปอีก1เดือนในการเก็บภาษี 25% สำหรับ auto คือยานยนต์ที่จะผลิตและส่งเข้าอเมริกานั้น และข้ออ้างต่างๆที่เล่นงานทั่วโลกนะครับ อย่างญี่ปุ่นก็เจอเหมือนกันเรื่องทำให้ค่าเงินเยนอ่อนลง และทำจีนนั้นเจอเรื่องของ ยาเสพติดที่เข้าไปในอเมริกาที่จะภาคผลิต tariff ตรงนี้ถึงได้เกิดเพิ่มขึ้นเป็น 20% แล้ว และคงจะหาเรื่องต่อไปเรื่อยๆ เพราะทุกอย่างที่ทำเรื่องภาษีทางการค้านั้นอะไรนะครับ เพราะต่อสู้กับเศรษฐกิจของจีนไม่ได้เลยครับ และทำให้จีนนั้นตั้งแต่ปี 63 ลงเป็นต้นมานั้น FDI เข้าจีนนั้นลดลงไปถึง 90% นะครับ ทั้งจากยุโรปและจากอเมริกาทำให้บริษัทต่างๆ ที่จะเข้ามาเพราะผลตอบแทนเรื่องพันธบัตร ความห่างกันระหว่างรัฐบาลกับ ของจีนกับอเมริกานั้นห่างกันมาก และของทั่วโลก จึงทำให้ทุกคนไม่ได้สนใจเรื่อง FDI เข้ามา เพราะเขาไม่ได้ในเรื่องของรูปเงินฝากได้ ถอนเงินออกไป นี่คือภาพรวมนะครับ เมื่อออกไปค่าเงินหยวนเอยก็ต้องเทียบกับเงินดอลลาร์ก็จะอ่อนเหมือนกับเยนแหละครับ ถ้าไม่ขึ้นดอกเบี้ยทำให้เงินเยนอ่อนลง นี่คือสิ่งที่ทำเป็นข้ออ้าง และจะเก็บภาษีกับญี่ปุ่นเห็นไหมครับ ไม่ว่าญี่ปุ่นเกาหลีใต้โดนหมดทำให้เกาหลีใต้ TSMC ถึงต้องเอาใจทำไปลงทุนใน ธุรกิจที่อเมริกาเรื่องชิป supply chain 100,000 ล้านเหรียญทุกอย่างเลยครับ ทุกคนกำลังเติบโตไม่แต่ Apple และ Apple ก็ออกตัวใหม่ เรื่องของ MacBook เอ่ย Mac Air เอ่ยเป็น MacBook AI เห็นไหมครับทุกอย่างนะครับ PCB board AI ทุกคนมาลงทุนหมดใน Southeast Asia อาเซียน รวมทั้งประเทศไทย โซน EEC ขอสิทธิบัตรทั้งนั้นของ BOI ถึง 8 ปีและ 10 ปี เวียดนามก็ให้ แต่เรื่องเทรนด์เท่านั้นเองว่าใครจะได้ประโยชน์มากที่สุดก็อยู่ที่รัฐบาลแหละครับ กลับมาดูให้นี้นะครับ Asset Allocation ยังยืนยันว่า bottom neck หรือไม่ของตลาดทุนตลาดหุ้นทั่วโลกนั้น ก็อยู่ที่ผลประกอบการจากนี้เป็นต้นไปและเรื่องของการค้าสงครามการค้าจะยิ่งใหญ่แค่ไหน และมีผลกระทบแต่ได้กระทบกับเศรษฐกิจอเมริกันบ้างแล้วเหรอครับ ถึงแม้ทรัมป์จะทำยังไงขั้นต่อไปก็จะกระตุ้นให้ทุกคนไหลกลับมาลงทุนในอเมริกาท่ามกลางที่ สกุลดอลลาร์นั้นจะแข็งค่าหรืออ่อนลง และจะเอาบิตคอยน์มาเป็น reserve จะทำให้ดอลลาร์รู้อยู่แล้วว่าดอลลาร์จะค่อยๆเสื่อมค่า และก็ต้องอยู่ในสกุลทองคำและอยู่ในเรื่องของ แน่นอนครับ silver เรื่องเงิน ตัวนี้แหละครับจะเติบโตแกร่งในอนาคตแน่ อยู่ที่การลงทุนของ portfolio ต่างๆ กลับมาดูให้ดีนะครับ asset allocation ยังยืนยันว่า opportunity มีความต้องการสูงมากในด้านสินเชื่อนะครับ Apple ลงทุน 5 แสนล้านใน 4 ปีข้างหน้าที่เท็กซัส และทุกคนไหลเข้ามาอยู่ที่อเมริกันที่จะ เซ็นสัญญาข้อตกลงกับยูเครนเรื่องของแร่ rare earth ที่ทรัมป์ได้ประกาศ 90 นาทีเมื่อวานแถลงที่รัฐสภานั้น สร้างความยิ่งใหญ่และโจมตีโจไบเดนเดโมแครตเป็นสิ่งที่การเมืองเป็นอย่างนี้ทั่วโลกหรอครับ กลับมาดูให้ดีนะครับ asset allocation banking sector และกลุ่มสินแร่ rare earth ที่จะเติบโตแกร่งในเรื่องของชิป supply chain AI ที่จะเติบโตมากมายมหาศาลการลงทุน และในโซนเอเชียใต้ทั้งหมดทุกคนได้นะ ไทยเวียดนาม มาเล สิงคโปร์ อินโดนีเซีย และก็ฟิลิปปินส์ ทุกคนละครับ อยู่ที่ใครจะเอื้อผลประโยชน์ให้กับ FDI ไหลเข้ามาลงทุนในเรื่องของทุกอย่างที่กำลังจะดู sanction ในเรื่องของอุตสาหกรรมต่างๆ ในเรื่องของภาษีทางการค้า ไทยก็อยู่ใน top 10 ที่จะต้องโดนด้วยนะครับ ใน 2 เมษาที่จะถึงนี้ในอนาคตกลับมาดูแล้วครับ ทุกอย่างมันอยู่ที่รัฐมนตรี พาณิชย์ที่จะเสนอแล้วครับ เพราะอย่าลืมจีนก็จะตอบโต้อเมริกา 10-15%ในเรื่องสินค้า agriculture ที่เป็นผู้ส่งออกใหญ่สุดของโลกคืออเมริกา จะมีผลกระทบเกิดขึ้นทันที ชาวไร่ชาวนาที่จะโดน ถึงทำให้ตั้งสติใหม่อีกรอบหนึ่งแน่ในอนาคตไม่เกิน 6 เดือนข้างหน้า กลับมาดูกัน asset allocation ให้ดีครับ ไหลเข้ามา เก็บหุ้นในเรื่องของ equity และอยู่ในเรื่องของพันธบัตรที่กลับไปเข้าไป short พันธบัตรและใน short ในรูปของสกุลทองคำก็ดี ในรูปของดอลลาร์ก็ดี และในรูปของ equity เข้าสู่พันธบัตร เพราะคิดว่าเฟดนั้นยากที่จะลดดอกเบี้ย แต่ก็จะกดเทรนด์ของค่าแรงต่างๆ ที่จะไม่สูงไปกว่านี้ แล้วก็ต้นทุนราคาน้ำมันกับแก๊สถูกลงเรื่อยๆ เพราะตั้งแต่ OPEC Plus เพิ่ม 2 ล้านบาร์เรล และไม่ sanction จากนี้เป็นต้นไปจะเห็นกันพัฒนาเร็วขึ้นในการ no sanction รัสเซีย และทำให้ยุโรปจะทำอย่างไร จะไปยึดเงินเพื่อจะช่วยยูเครนบิวประเทศนั้นคงไม่ใช่ง่ายเช่นเดียวกัน กลับมาดูให้ดีครับ จะเห็นยุโรปแตกแยกทำแบบแล้วก็อเมริกาแล้วครับ ไม่ sanction รัสเซีย แล้วยุโรปสามารถซื้อแก๊สกับน้ำมันรัสเซียได้ถูกอย่างเดิม ไม่ต้องถูกบีบบังคับโดยอเมริกาต้องซื้อแก๊สกับน้ำมันจากอเมริกาเท่านั้น กลับมาดูภาพผนวกในการลงทุน asset allocation ให้ดีนะครับ เรื่องของ earning result ที่จะเติบโตจากนี้เป็นต้นไปท่ามกลางวิกฤตของ tariff คือภาษีทางการค้า Asset allocation ไหลมา emerging market ทุกคนไม่ว่า hedge fund ถล่มลงมา 10%เรียบร้อยแล้วในตลาดหุ้นทั้งหมดของอเมริกาทั้ง 3 ดาวโจนส์30 S&P 500 แล้วก็ NASDAQ ลงมา 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ กลับมาดูตลาดหุ้นไทย อยู่ที่การเมืองนั้นจะเข้มข้นแค่ไหน แต่การลงทุนก็ต้องเกิดขึ้น โดยภาพรวม เพราะ LTF ไม่ต้อง selling ออกมาได้แล้ว ให้ย้ายออกไปได้ภายในสิ้นเดือนนี้แหละครับ ในไตรมาสหนึ่งก็ตลาดหลักทรัพย์และกลตจะอนุมัติให้ LTF ไหลเข้าไป LTF T ESG ได้ ก็จะไม่มีการ selling pressure ของ LTF ออกมาทำให้ฝรั่งที่ short อยู่ต้องซื้อหุ้นกลับคืนได้แน่นอน ไม่ต้องห่วงจากนี้เป็นต้นไป จะ bottleneck ไปแล้วหรือยังตั้งแต่เมื่อวันก่อน แล้วได้rebound ขึ้นมาทะลุขึ้นมา 1,200 จุดอีกรอบหนึ่ง เชื่อว่าหุ้นจะแรลลี่กลับด้วย share buyback ของบริษัทต่างๆ เป็น opportunity ไม่มีโอกาสอย่างนี้อีกแล้ว กลับเข้าพอร์ต ซื้อเข้าพอร์ต การลงทุนต่อไปและในอนาคตยังไงต้อง cover short โดยกองทุนต่างประเทศ ค่อยขายให้กับนักลงทุนต่างประเทศคืนสำหรับบริษัทใหญ่ๆ แข็งแกร่งอย่างแบงก์ กลุ่ม healthcare กลุ่มของโรงไฟฟ้า และกลุ่มของ Semiconductor Chip Supply Chain ซึ่งมีdemand สูงมากนะครับ จากนี้เป็นต้นไปอย่างรวดเร็ว 3 ปี 5 ปีข้างหน้าต้องการชิป Supply Chain AI ทั้งนั้น Apple ได้เปิดตัวมากยิ่งขึ้น ก็คงยังภาคผลิตอยู่แถบนี้ทั้งหมด แม้จะเป็นเวียดนามแล้วก็อินเดียก็แล้วแต่หรือในประเทศจีน เพราะผู้บริโภคใหญ่คือประเทศจีน mobile phone Apple นะครับ 40-60%ขายกับคนจีนทั้งนั้นไม่ใช่ที่อเมริกา นี่คือภาพรวมทั้งหมดฉะนั้นการลงทุนจะเกิดขึ้นในประเทศไทยเช่นเดียวกัน ในเรื่องของ Data Center Cloud Center Google Microsoft Intel Apple ลงทุนในโซนเอเชียใต้และไทยต้องชิงส่วนแบ่งให้มากที่สุด ทุกๆ ปีนะครับ100,000ล้านบาทลงทุนใน Cloud Data Center ไม่ซื้อหุ้นเหล่านี้จะซื้อตอนไหนล่ะครับ เก็บกับเข้าพอร์ตให้ดีครับ ทดสอบ 1,300 จุดในสิ้นไตรมาสหนึ่งนี้ได้แน่นอนจากเมื่อวานที่reverse กลับมาถึงเกือบ 20 30 จุดนั้นก็คือ 2.5%รีบรีบตัดสินใจให้ดีนะครับ ผมไม่ได้เชื่อผมมากแต่เป็นให้ข้อมูลแลกเปลี่ยนเรื่องของสงครามการค้ายิ่งใหญ่สุดเท่านั้นเอง เรื่องของการลดดอกเบี้ยอยู่ที่เฟดและอยู่ที่central bank ต่างๆ ต้องลดดอกเบี้ยแม้แต่กนงก็คงต้องลดดอกเบี้ยลงมาอีก 0.25 เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้ได้ในไตรมาสที่ 2 และกลุ่มที่ได้ประโยชน์คือ banking และอุตสาหกรรมใหญ่ที่ เรื่องของเงินกู้ก็จะดี นี่คือ reverse ทุกอย่างสร้างศักยภาพชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ครึ่งปีแรกน่าจะจบสิ้นที่ 1,400 จุด ในสิ้นไตรมาส 2 คือมิถุนาแล้วดูครึ่งปีหลัง cover short share buyback position จะแข่งกันสูงมาก จะไปทดสอบที่ 1,500 1,550 จุด ด้วย Banking ด้วยกลุ่มของ Healthcare BH กับ BDMS และกลุ่มของโรงไฟฟ้าคือ Gulf GPSC BGRIM แล้วก็กลุ่มของไฮไลท์ใหญ่นะครับ Semiconductor Chip AI Delta Qualcomm HANA KCE เลือกกันลงทุนได้ดีครับ ชอบผมก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ต่อไปเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ